เรื่องของที่ไม่ควรแตะนี่คือเรื่องราวของเด็กวัดผู้แอบล้วงเข้าไปในย่ามพระด้วยความใจโลภจนพบว่าภาชนะผืนนั้นไม่ได้เก็บแค่ของแต่มันเก็บศรัทธาของผู้คนไว้ด้วยและสิ่งที่เขาหยิบไปตามกลับมาหลอกหลอนด้วยความเงียบที่สุด เปียกเป็นเด็กวัดที่มาอาศัยอยู่ตั้งแต่เล็กเขาชอบช่วยพระทำวัดทำความสะอาดและจัดของแต่ลึกๆแล้วเขามักแอบมองของในย่ามพระโดยเฉพาะของหลวงพ่อพูนที่ดูเก่าแต่มีค่าย่ามอยู่กับท่านทุกวันไม่เคยห่างบางครั้งท่านจะเอาย่ามวางไว้ข้างกุฏิโดยไม่ระวังเปียกเคยแอบเห็นเงินเล็กน้อยและสร้อยลูกประคำเขาเริ่มคิดในใจว่าของพวกนี้คงไม่มีใครรู้ถ้าเกิดมันหายและความคิดนั้นก็ไม่เคยหายไปในหัวใจเขาหลวงพ่อพูนเป็นพระที่ชราเงียบขรึมและสงบท่านไม่พูดมากไม่ถามไม่บ่นแม้ของในย่ามจะถูกรื้อทุกวันท่านจะสะพายย่ามไปทำวัดเช้าและกลับกุฏิท่านไม่เคยหวงแหนแต่เปียกรู้ว่าของข้างในดูมีมนต์อะไรบางอย่างบางวันเขาเผลอมองย่ามนานกว่าที่ควรแล้วหันหน้าหนีอย่างรวดเร็วด้วยความรู้สึกผิดแต่ในใจกลับกระซิบว่าแค่ของเล็กน้อยจะเป็นไรไปยิ่งไม่มีใครรู้เปียกยิ่งกล้าคิดและกล้ากระทำในค่ำคืนหนึ่งเขาก็ยื่นมือเข้าไปเปียกแอบเปิดย่ามขณะที่หลวงพ่อไม่อยู่ควานมือเข้าไปหัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะมือของเขาสัมผัสกับของแข็งเล็กๆบางอย่างมันเป็นเหรียญเงินเก่าๆแวววาวมีรูตรงกลางและยังมีถุงผ้าผูกเชือกบางๆอยู่ข้างในเปียกคว้าเหรียญออกมาอย่างรวดเร็วรีบวิ่งไปเก็บใต้ฟูกในห้องของตนไม่มีใครเห็นไม่มีเสียงไม่มีใครร้องถามแต่อยู่ๆเขาก็รู้สึกเหมือนโดนจ้องจากที่ว่างเปล่าและย่ามก็ดูเหมือนจะหนักขึ้นคืนแรกหลังจากที่ขโมยเหรียญเปียกนอนหลับไม่สนิทในความฝันเขาเห็นย่ามของพระแขวนอยู่บนฝามันไม่ได้อยู่ในกุฏิของหลวงพ่อแต่อยู่ในห้องของเขาเองย่ามนั้นแกว่งเบาๆเหมือนลมพัดแม้ห้องจะปิดสนิทเสียงกรอบแกรบดังจากภายในราวกับมีบางอย่างเคลื่อนไหวเปียกสะดุ้งตื่นกลางดึกด้วยเหงื่อที่เต็มตัวเขาลุกขึ้นสำรวจห้องแล้วเขาก็รู้ตัวว่าเขาเพียงฝันไปเขาปลอบใจตัวเองแต่ในใจก็รู้ว่า มันคงไม่ใช่แค่ฝันธรรมดา คืนต่อมา เขาฝันเห็นอีกครั้ง ย่ามผืนนั้นไม่ได้อยู่เฉยๆ เหมือนครั้งก่อน แต่ขยับตัวเองเหมือนสิ่งที่มีชีวิต เปียกพยายามตะโกน แต่ไม่มีเสียงออกจากปากเขา แล้วจู่ๆย่ามก็ค่อยๆเปิดปากออกช้าๆ มีเหรียญเงินกลิ้งออกมา แล้วหายไปต่อหน้าต่อตา เสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวเขา ไม่ใช่เสียงของพระ เจ้าหยิบบุญของผู้อื่นไป จงนำมาคืนเช้าวันต่อมา เปียกรีบไปคืนเหรียญที่อยู่ในย่าม แต่พอเปิดดูของในนั้นไม่เหมือนเดิม เหรียญหายไปจากมือเขาโดยไม่รู้ตัว แต่ในย่ามกลับมีเศษดินและข้าวสารเก่า เปียกงงมาก เหงื่อซึม รู้สึกว่ามีบางอย่าง พอตกเย็น เขานั่งมองย่ามของพระอย่างไม่วางตา มันดูธรรมดา แต่ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เขารู้สึกว่าย่ามนั้นต้องมีอะไรแน่ๆ ในความฝันครั้งใหม่ ย่ามนั้นเปิดกว้างขึ้น และสิ่งที่ออกมาคราวนี้ไม่ใช่เหรียญ แต่เป็นเสียง เสียงของสาธุชนที่เคยถวายของ เป็นเสียงคำอธิษฐาน เสียงคำขอพร ด้วยใจจริง เปียกรู้ทันทีว่าเขาไม่ได้ขโมยมาจากพระ แต่ขโมยมาจากศรัทธาของผู้อื่น ย่ามนั้นไม่ได้เก็บของ แต่เก็บคำอธิษฐานไว้ กลางดึกมีเสียงกระซิบแผ่วเบามาจากมุมห้อง เปียกหันไปก็ไม่มีใคร แต่เสียงยังคงดังคืนให้ครบของที่เจ้าเอาไป เปียกเริ่มเอาของใช้ในห้องมาเช็คดู เสื้อผ้าเก่าๆ หนังสือ ดินสอ สมุด ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่เมื่อเปิดกล่องเก็บของ เขาพบผ้าผืนหนึ่ง มันคือเศษผ้าจากย่าม ที่เขาเคยฉีกติดมือมา เขาไม่เคยรู้เลยว่ามันอยู่กับเขา แล้วผ้าผืนนั้นมีคราบน้ำตาเลือนลาง เขานิ่งไปแล้วรู้ว่าจุดเริ่มต้นต้องมาจากตรงนี้ วันถัดมา เปียกไปกราบหลวงพ่อทางน้ำตา แต่ไม่พูดเรื่องที่เกิดขึ้น เพียงแค่ขออนุญาตทำความสะอาดย่าม หลวงพ่อพยักหน้าอย่างเงียบๆ ด้วยแววตาที่เมตตา เปียกหยิบย่ามมาอย่างเบามือ ไม่กล้าล้วง เขานั่งซักย่ามนั้นทั้งวันทั้งคืน ในใจคิดถึงเสียงคำขอพรของทุกคน เพราะทุกคำเปียกไม่เคยจะสนใจ แต่วันนี้เขาตั้งใจที่จะฟัง ผ้าย่ามยังมีกลิ่นบางอย่างที่ซักไม่หาย กลิ่นเก่าๆที่เหมือนจะเป็นกลิ่นธูป แต่ก็ไม่ใช่ เปียกซักอีก ซักแรงขึ้น แต่มันยิ่งส่งกลิ่นชัดเจน ทันใดนั้นเปียกปล่อยมือ มือเขาสั่นใจหนักอึ้ง แต่สายตากลับอ่อนลง เขารู้แล้วว่ากำลังคืนสิ่งที่มากกว่าผ้า มันไม่ใช่แค่ผ้าธรรมดา เขากำลังคืนความศรัทธาของผู้คน คืนนั้นเปียกตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ย่ามผืนนั้นแขวนอยู่บนราวในห้องของเขา ทั้งที่เขาเพิ่งคืนให้หลวงพ่อเมื่อหัวค่ำ เปียกไม่ได้ตกใจ เพียงแค่ลุกมานั่งมองมัน มันไม่ได้ขยับ ไม่มีเสียง ไม่มีเงา แต่เขารู้ว่าย่ามยังมีอะไรอยู่ข้างใน เขาคุกเข่าอย่างช้าๆ แล้วกราบลงต่อหน้า น้ำตาเขาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ย่ามไม่ได้หายไป เขารู้แล้วว่าต้องทำมากกว่าแค่การขอขมา วันถัดมา เปียกขอหลวงพ่อให้เขาเป็นคนถือย่าม ตอนออกบิณฑบาตเขาจะเดินตามหลังเสมอ คอยเปิดย่าม รับของ ดูแลของทุกชิ้น ไม่ว่าจะเป็นกล้วย ข้าว หรือน้ำเปล่า เขาจะกล่าวคำว่าอนุโมทนา แทนหลวงพ่อเสมอ และเมื่อกลับถึงวัด เขาจะจัดของในย่ามเอง เรียงของด้วยหัวใจ เหมือนมันเป็นของมีค่า เขาไม่กล้าเปิดเพื่อดูของอีกเลย วันหนึ่ง หลวงพ่อเรียกเปียกมาคุยเงียบๆ ย่ามไม่ได้เก็บของ แต่มันเก็บกรรมได้ด้วย เปียกนั่งเงียบ ฟังทุกคำพร้อมน้ำตาที่ซึมออกมา ของที่คนให้มาด้วยความศรัทธา เราจะต้องดูแล เปียกพนมมือแน่น รู้ว่านั่นคือบทเรียนที่ตรงใจ หลวงพ่อไม่ได้ตำหนิ ไม่พูดถึงของที่หาย แต่พูดถึงสิ่งที่ควรอยู่ในย่ามมากกว่า เปียกกราบลงทั้งน้ำตา ย่ามที่เขาเคยขโมย กำลังสอนเขาโดยไม่พูด เปียกตัดสินใจขอบวชสามวันในพรรษานั้น เขาอยากลองใช้ชีวิตในผ้าเหลือง ไม่ใช่คนที่เคยแอบล้วงอีกแล้ว หลวงพ่อไม่ปฏิเสธ แค่ยิ้มบางๆ เมื่อเปียกครองผ้าเหลือง ย่ามผืนนั้นถูกส่งต่อให้เขาใช้ มือเขาสั่นเมื่อจับมัน คืนแรกในกุฏิ ย่ามแขวนอยู่ตรงหัวเตียง มันเงียบเหมือนทุกคืน แต่นิ่งกว่าทุกฝัน เปียกรู้ว่าเขาไม่กลัวมันอีก เพราะมันไม่ได้หลอกหลอน แต่มาให้บทเรียน เช้าตรู่ เปียกออกบิณฑบาตเป็นครั้งแรก ไม่มีใครจำได้ว่าเขาเคยแอบขโมย แต่เปียกจำได้ทุกนาทีที่แบกย่ามเดิน ตอนคนใส่ของลงในย่าม เขาก้มรับไหว้อย่างลึกซึ้งของบางอย่างไม่มีน้ำหนัก แต่มันเต็มไปด้วยบุญ บางถุงเล็กๆ มีกลิ่นแกง แต่มีค่าเหมือนทอง เปียกเริ่มเข้าใจแล้วว่าความตั้งใจของผู้ที่ให้สำคัญเพียงใด เขาเดินกลับวัดด้วยย่ามที่เต็มไปด้วยใจ และในค่ำวันนั้นย่ามในฝันก็ว่างเปล่าเป็นครั้งแรก ไม่ต้องเตือนอีก เพราะใจเขาเริ่มเต็มแล้ว คืนนั้นเปียกฝันอีกครั้ง แต่ต่างจากเดิม ไม่มีเสียง ไม่มีเงา ไม่มีคำตำหนิ เพียงแค่ย่ามผืนนั้นอยู่ตรงหน้าเขา และพระรูปหนึ่งนั่งนิ่ง ยิ้มเมตตาไม่พูดอะไร มือของพระชี้ไปในย่ามที่เปิดอยู่ ข้างในไม่มีของ ไม่มีเหรียญ ไม่มีผ้า มีเพียงแสงนุ่มๆ สีทองเรืองรองลอยออกมา เปียกรู้ทันทีว่า นั่นคือสิ่งที่ควรอยู่ในย่าม มันคือใจที่เต็มไปด้วยศรัทธา หลังสึกออกมา เปียกยังคงทำหน้าที่เด็กวัด แต่เปลี่ยนไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เขาไม่เปิดย่ามอีก ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะเคารพ เขาสอนเด็กวัดคนอื่นถึงความหมายของย่าม ไม่ใช่ถุงที่เอาไว้แค่ใส่ของ แต่นั่นเป็นของที่เก็บคำขอพรของชาวบ้าน เป็นภาชนะที่เก็บความศรัทธา ทุกครั้งที่เขายกย่ามขึ้น เขาจะยกด้วยสองมือและความสำนึก เมื่อก่อนเปียกไม่เคยฟังเสียงสวดอย่างเข้าใจ แต่ตอนนี้ทุกคำในบทสวดเหมือนมีชีวิต คำว่าบุญไม่ใช่แค่คำพูด แต่เป็นการกระทำ เขารู้แล้วว่าบุญไม่ได้อยู่ที่ย่ามหรือในบาตร แต่อยู่ที่ความตั้งใจของผู้ให้และผู้รับ เขาไม่หลับตอนสวดมนต์ ไม่ลืมตา ไม่ตาลอยเหมือนก่อน แต่หลับตาแล้วฟังคำสอนจากเสียงสวดในวัด เสียงในใจของเขาเปลี่ยนไปตลอดกาลจากคำขโมยกลายเป็นคำขอขมา หลวงพ่อมอบย่ามใบใหม่ให้เขาทำความสะอาด ย่ามผืนใหม่สีเข้ม กลิ่นยังไม่ซึม แต่เปียกกลับยกมันด้วยความรู้สึกเกรงใจ เขาเข้าใจแล้วว่าย่ามเก่าหรือย่ามใหม่ก็เหมือนกัน เพราะมันสำคัญตรงที่ความตั้งใจที่ผู้คนมอบให้เขาเริ่มเย็บชื่อวัดเล็กๆไว้ที่มุมผ้าเพื่อให้คนรู้ว่าที่นี่เก็บอะไรไว้ ไม่ใช่แค่ของ แต่เก็บคำสวด เก็บความดี เก็บใจของคนหลายร้อยที่เชื่อว่าบุญมีจริง มีเด็กวัดใหม่ชื่ออาร์ตเพิ่งมาอยู่ไม่นาน เขามักแอบมองย่ามเหมือนเปียกในวันก่อน เปียกรู้ดีว่าแววตานั้นแอบคิดอะไรอยู่ เขาไม่ดุ ไม่ห้าม ไม่พูดมาก แต่แค่บอกว่าของในนั้นมีใจคนอยู่ด้วยนะ เด็กใหม่หัวเราะบอกว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ เปียกยิ้มเบาๆ แล้วพูดอีกเพียงประโยค แต่ถ้าเธอหยิบไป เธออาจจะต้องคืนมันด้วยฝันร้าย เด็กคนนั้นเงียบ แล้วไม่เคยแตะย่ามอีกเลย เพราะคำเตือนที่นุ่มแต่ลึกถึงขั้วหัวใจ วันหนึ่งมีคนมาถวายข้าวสาร และขอให้หลวงพ่ออธิษฐาน หลวงพ่อให้เปียกเก็บคำขอไว้ในย่าม เปียกจึงเขียนใส่กระดาษแล้วพับเก็บ หลายวันต่อมากระดาษใบนั้นหายไปจากย่าม ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็น แต่คืนนั้นเปียกฝันถึงหญิงชราที่เคยถวายของ เธอยิ้มยกมือไหว้แล้วพูดว่าขอแค่ได้ฝากก็พอแล้ว เปียกตื่นขึ้นมาด้วยหัวใจที่อิ่มเอม เขารู้แล้วว่าไม่ต้องรักษากระดาษให้ครบ แต่ต้องรักษาเจตนาของคนที่ให้ด้วยใจ บางวันไม่มีใครมาวัด ไม่มีใครถวายของ เปียกนั่งมองย่ามที่วางอยู่เงียบๆ ไม่มีน้ำหนัก ไม่มีกลิ่น ไม่มีคำขอ แต่มันยังมีสิ่งหนึ่งอยู่เสมอ คือความพร้อม ย่ามไม่ต้องมีของทุกวัน แต่ต้องพร้อมรับเสมอ เหมือนใจคนที่ไม่ต้องสุขทุกวัน แต่ต้องไม่ปิด เปียกรู้ว่าย่ามนี้คือใจของเรา ถึงจะว่างเปล่า แต่ก็สงบ คืนหนึ่ง เปียกนอนหลับสนิท ไม่มีฝัน ไม่มีเสียงใด ไม่มีเงาของย่าม ไม่มีอะไรทั้งนั้น เขาตื่นขึ้นมาอย่างแปลกใจ รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างหายไป แต่นั่น คือครั้งแรกที่เขายิ้มให้กับความว่างเปล่า เพราะเขารู้ว่าฝันไม่ได้หายไปแต่มันจบแล้ว เพราะเขาเข้าใจทุกอย่างแล้ว ไม่ต้องให้ฝันนั้นมาเตือนอีก เปียกเริ่มเข้าใจว่าวัดไม่ใช่แค่ศาลาหรือเจดีย์แต่เป็นที่รวมศรัทธาของผู้คน ย่ามไม่ใช่แค่ผืนผ้า แต่คือเครื่องมือของใจ เขาเริ่มบอกคนที่มาวัดว่าย่ามพระไม่ได้มีไว้เก็บของ แต่มีไว้เก็บบุญ ทุกคนยิ้ม แล้วเริ่มใส่ของด้วยความตั้งใจมากขึ้น มีบางคนเขียนคำขอบคุณ เปียกจะพับเก็บไว้อย่างดีไว้ในย่าม มีคนเล่าว่าเคยเห็นเด็กวัดบางคนขโมยของ แต่ไม่มีใครรู้ว่าเขาทำไปเพราะอยากลองดี หรือเพราะไม่รู้ว่าของในย่ามมีค่าเพียงใด เปียกจึงขอหลวงพ่อเขียนป้ายเล็กๆของทุกชิ้นในย่ามมาจากใจ อย่าหยิบด้วยมือเปล่า ไม่ใช่เพื่อห้าม แต่เพื่อเตือน เขาไม่กล่าวโทษใครที่เคยทำผิด เพราะเขาเองก็เคยเป็นแบบนั้น ผ่านไปหนึ่งปี นับจากคืนที่ย่ามปรากฏในฝัน เปียกยืนมองต้นโพหน้ากุฏิหลวงพ่อ เขาวางผ้าย่ามผืนใหม่ไว้ใต้ต้นไม้ พร้อมจารึกข้อความเล็กๆว่า สิ่งที่ถูกเก็บไว้ด้วยใจที่สงบ ไม่ควรถูกเปิดด้วยใจที่โลภ ไม่ใช่เพื่อทำให้คนกลัว แต่เพื่อให้คนจำ เพราะบางครั้งบทเรียนไม่ต้องใช้เสียง แต่ใช้ความเงียบที่ลึกพอที่จะทำให้ใจสั่น หลวงพ่อพูนมรณภาพในเช้าวันหนึ่งด้วยความเงียบสงบเหมือนการเดินทางกลับบ้าน ไม่มีสิ่งใดถูกเผาไปกับร่างท่าน นอกจากย่ามผืนนั้น เปียกเป็นคนวางย่ามลงในโลงอย่างเงียบงัน ไม่มีคำพูด ไม่มีน้ำตา มีแต่ความเคารพ หลายปีผ่านไป เปียกกลายเป็นพระ พระที่สะพายย่ามผืนเรียบ ไม่มีลวดลาย แต่ข้างในมีของเหมือนเดิม ข้าว น้ำ ของที่ชาวบ้านถวาย เด็กวัดคนใหม่ถามเขาว่า หลวงพ่อกลัวของหายไหม ท่านยิ้มแล้วตอบว่าของหายไม่เท่ากับใจหาย ย่ามของพระต้องมีใจอยู่ข้างในเสมอ และใจของพระต้องให้อภัยได้เช่นกัน ย่ามผืนนั้นยังอยู่ แม้จะเก่าไปหลายใบ แต่ก็ยังอยู่ในใจ อยู่ในศรัทธาของผู้คน มันไม่ใช่ของวิเศษ ไม่ใช่ของลี้ลับ แต่มันเป็นภาชนะที่บรรจุใจของคนเอาไว้ เปียกไม่ฝันอีกเลย แต่เขาเฝ้ามองเด็กวัดรุ่นใหม่ที่เดินตามรอย เขาไม่ได้ห้าม ไม่ดุ แต่แค่พูดเบาๆว่า ย่ามพระก็เหมือนใจคน ถ้าเจ้าล้วงเข้าไปด้วยความโลภ เจ้าจะไม่ได้ของอะไรเลย แต่จะได้เวรกรรมกลับคืน